ไป ตายไม่ด้านก็ดีเขาไปทำบุญสุนทานไปช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมผู้นั้นผู้นี้ มีไปซอยคิดซอยการซอยงานคนนั้นคนนี้หรือไปซอยในทางวัดทางว่า หรือไปช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ ที่เป็นคนชั้นใดระดับใดขั้นใด จะช่วยเหลือคนขั้นสูงเท่าไรส่วนใหญ่เท่าไรยิ่งเป็นผลสะท้อนกลับมาถึงตัวเจ้าของหลายเท่านั้น บ่อะไรแต่คนอื่นๆแล้วอื่น เราเพื่อมาเฮ้าเบิร์ดให้เขาอย่างนี้ครับ ถ้าเข้าเข้าใจในหลักนี้แล้วการทำบุญทำทานทำได้อย่างเต็มที่ อย่างผู้คนได้ที่มีที่หน้ามาก่อน ยังทางพุทธการก็ยังได้กำหนดไว้อย่างพวก ตระกูลของเสขบุคคลหรืออเสขบุคคล ผู้ที่ได้บรรลุ คุณงามความดีเป็นพระอริยเจ้าแล้วมันยังเป็นฆราวาสอยู่ก็ตาม ไอ้พวกเหล่านี้เพิ่นบ่ให้พระเจ้าประสงค์ไปขอบ่ให้ไปแพ้หรือบ่ให้ไป ขอสิ่งขอของนั้น เพราะพวกเหล่านี้มันศรัทธาเต็มที่ ล่างมือเรียบร้อยเลยแล้วเตรียมพาที่ท่านเดียวกัน บางที่ตระกูลนี่มีแต่เป็นคนจุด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  ตาไปนี่พระเจ้าประสงค์ต้องการจะขอหรือคนอื่นไปขอกระดัง มันเจ้าของไม่กินเราให้ไปเลย เจ้าของย่อมอดย่อมตาย พอว่ามีคนแท่งของห้างนอกให้ไปหมด จนคนจนเกินในบัญญัติภาวินัยไว้ให้ห้ามไม่ไปขอให้ตระกูลพวกเสขะพวกอเสขะ คือตระกูลผู้ที่มีศรัทธาเป็นทีแต่ขั้นโสดาขึ้นไป พอคนมองเห็นผลชัดแล้วว่าการท่านในผู้อื่นมันได้บุญเจ้าของเลย เลยบ่มีแนวแท่งของทางหลอกให้ไปหมด มัน มีผู้มาขอด้วยตาเลยสิยกให้มาขอหัวใจเลยสิยกให้อย่างพระพุทธเจ้า เข้าคนเสวยชาติเป็นเหตุสนอย นี่เรียกว่ามองเห็นผลในการทำบุญทำทานมองเห็นผลในการ ช่วยเหลือคนอื่นว่าได้ผลขึ้นมาหาเจ้าของ แต่ว่าคนเฮาในยามนี้ส่วนมากว่าใครมองมองมองว่าในหลักนี้หรอก ผู้ที่เคยมองเห็นแค่ข้างนอกกันมันหลายก็พ่อได้เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ในบ้านในเมืองเข้าจมูก แล้วก็ไปหาลักศพตัวพ่อหาสิ่งที่มีเล่าคนกระดมหา อาหารญาติว่านั่นทำไล่ผู้นั้นผู้นี้เรื่องกันจะเข้าเป็นกันไล่ยุ่งกับพวกมูนี่แหละ เขาสั่งบาปสั่งบาปสั่งกรรมหลาย แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เสียดายของดอกคือเสียตนของที่ดอก ให้เขาจะวางเถอะ ซึ่งมันนี่แหละเป็นหน้าที่ของพวก สอแสวงหาในด้านศีลธรรมให้จึงชนะบงมือ แต่ยังมือนี่ก็เป็นวันพระเป็นวันศีลเป็นวันสำคัญ เขาก็ได้มาหลายครั้งยังพวกทั้ง ว่าปีก็มากมาหลายเอ็ดก็ลอยเอ็ดก็มาพวกบ้านแท้ๆเรานี่แหละ แต่หัวใจไว้เรื่อยๆน้อยๆก็หลาย ให้ฮู้จักหลักในการสร้างคุณงามความดีเลยเนี่ย นี่คล้ายๆกับว่าเป็นบ่อสร้างเป็นบ่อบุญหรือว่าเป็นเป็นบ่อน้ำสำหรับที่เฮาจะต้องปรับจริตนิสัยของเฮาเข้าในหลักนี้ ไปซอยเหลือที่การงานผู้ใดก็ให้ซอยอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มที่ อย่าไปย้านเพิ่นได้ดีคันย้านเพิ่นได้ดีเจ้าของก็เลยบ่ได้ดีนำแม้เจ้าของหันละบ่ได้ ก็จะวางสั่นให้ซอยหลายๆซะยิ่งดีร่างกายของเฮานี่บ่มีประโยชน์หยังปานใดดอกก็บ่ได้ไปช่วยเหลือ บ่ได้ไปช่วยเหลือกิจการงานของหมู่ของพวกของบ้านของเมืองของพระศาสนาแล้ว เมื่อบ่ได้คุณค่าหยังจากร่างกายคนนี้ดอกบ่สมกับว่าเลี้ยงยากเลี้ยงยาก หรือรักษายากหายังว่าบำรุงเลี้ยงรักษาจากบนนั้นเท่าไร พันเท่าไรหมื่นเท่าไรล่ะบ่ได้มีหลายบ่ได้บ่ได้มีหน่อยบ่ได้ดอก เรื่องคนในการอยู่การกินเครื่องอุปโภคเครื่องบริโภค รักษาไว้ให้ดีปานใดผู้ใดก็ได้แต่แล้วถ้าหากว่ามาสร้างคุณงามความดีหรือบ่ได้ประโยชน์นำนี้ เลี้ยงไว้คือบ่ได้ใช้ได้สอยอีก แต่ถึงว่าอย่างมันก็สิเป็นไปตามวิสัยของสังขารเกิดมาแล้วก็แก่ก็เจ็บก็ตายตามธรรมดาของสังขาร เขาก็เลยสิไปก่อนเขาสิบ่ได้คุณงามความดีจากร่างกายของเขาที่ถ้าหากเขาบ่บอกปฏิบัติพุทธะเอา สิไปเชื่อตั้งแต่ใจเจ้าของอยู่หั่นบ่ได้ ใจเขาเนี่ยมันเชื่อบ่ได้ดอกเพราะว่าเพราะว่าบ่ได้พุทธะอบรมบ่ได้มีศีลมีธรรมบ่ปานใด หาที่ดีเกิดมีหาที่บ่ดีเกิดมี แต่ถ้าที่บ่ดีมันก็ตกนรกตกนรกก็เจอผู้มือหนึ่งขึ้นสวรรค์ก็เจอผู้กันคิดดีมันก็จะเป็นสวรรค์ จิตใจเป็นอกุศลเป็นกุศลอยู่หั่น มือหนึ่งมันเปลี่ยนเป็นร้อยเทื่อพันเทื่อบางคน ถ้าจิตใจเฮาว่ามีศีลธรรมหรือว่ามีสมาธิบ่มี สติแล้วมันสิเปลี่ยนแปลงไปอย่างสั่นทุกระยะ ให้พิจารณาว่าสักเฮาสิไปเชื่อเลยบ่ได้จิตใจ ต้องฟังเหตุฟังผลพิจารณาบ่คักๆก่อน โดยมากคนเฮาอยากเชื่อด้วยใจเจ้าของแต่ถ้าขี้คร้านก็ขี้คร้านโลดเศร้าโลดให้ละเอียด ให้อยากนอนก็นอนโลดถ้าเมื่อยก็เมื่อยโลด เอาไปเชื่อเจ้าคนอยู่หั่นล่ะ แต่ถ้าอยากไป ในด้านพ่อจำนั่นไปดีปานนั้น เมื่อใดสั่นนี้ แต่แนวเลยข้อที่เป็นประโยชน์แก่เจ้าของเราต้องไปเชื่อมัน ถ้าเฮ็ดสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่เจ้าของมันมันไม่ได้เป็นตัวคมใส่เอาฝืนกระแสมันเอา ฐานด้านที่เสียประโยชน์ ด้านมัวเมาลุ่มหลงหรือด้านเพลิดด้านเพลินนั่นเพื่อที่ย่อม เพิ่นให้สอนยากว่ายากนั่นเออเฮาตัดกระแสเอาแน่เพิ่นฝืนจังหน่อย โดยมากโอ้ยจะมีที่ฝืนมีที่คมนี่ เวลาเวลาคนที่พยุงมันก็ให้พยุงกันที่ใจเวลาคนที่คมก็ให้คม เรียกว่าธรรมะ บ่แม่นว่าสิปล่อยไปตามยถา ยถาใจของเฮานี่ ปล่อยไปตามเรื่องของใจบ่ได้เพราะเป็นเรื่องฝึกหัดจิตใจมันผิดจากคำร้องของธรรมคำสอนของเพิ่น เราต้องพยายามทวนกระแสอยู่เรื่อยอยู่ทำให้กับอะไร เพราะว่าใจเฮาบ่อยู่ในระดับเดียวยังกำลังฝึกหัดยังบ่ทันเป็น ถ้าแม่นทหารก็กำลังฝึกหัดตำรวจก็กำลังฝึกหัดมันเข้าแนวบ่ทันได้ แต่เดี๋ยวพอเสียหลายเสียแน่บ่แน่ฟังหูไว้หูไปซะก่อน ต้องเฮ็ดทำนองนั้นแต่พอได้รู้การฝึกหัดศีลธรรมการฝึกหัดจิตใจให้มีศีลมีธรรม แต่ว่าพยายามทวนกระแสไว้ให้หลายในด้านฝ่ายต่ำแต่ด้านฝ่าย ดีนี่ก็ทวนไว้หามันสิถอย นี่ปัญหามันมีอยู่ครับ คนเฮาคิดการงานน้อยๆนั่นเฮ็ดได้ง่ายหรอกแต่ว่าคิดการงานหลายอย่าเฮ็ดยาก ให้เฮาพยายามทำให้ของยากนั้นกลายเป็นของง่ายเลยเป็นของดี แสดงว่าเฮากล้าหาญเด็ดเดี่ยว คืออย่างพวกนักมวยเขาให้หรือนักต่อสู้เขา แต่ว่านักมวยกันไปชกกับเล็กๆน้อยๆชนะแต่ว่าตัวเดียวก็บ่ทันได้อยู่ ต่อไปชกกับผู้ที่ ที่ฝีมือกันกันคนน่ะที่เรียกว่ามีชื่อมีเสียง แต่คอยมีชื่อเสียงนำเรื่อเฮาก็ได้ มีพวกผู้ที่กล้าหาญเด็ดเดี่ยวจนเป็นคนเกินโลก เออนั่นให้มีชื่อใหญ่เป็นโลกนั่นล่ะ แต่ชนะอยู่ในจังหวัดก็มีชื่อว่าจังหวัดชนะอยู่ใน ในประเทศไทยก็มีชื่อในประเทศไทย ไปชนะอยู่ในเบิดโลกมีชื่อเบิดโลก ลักษณะของนักมวยแค่พวกแชมป์ เขาเรียกว่าเหตุการณ์ใหญ่คือมันก็ใหญ่ผลมันก็ใหญ่ ในด้านการปฏิบัติศีลธรรมคือกันเรื่องงานใหญ่ เฮาชนะเฮาผ่านไปเลยเฮาทำให้สำเร็จเลยเขาเรียกว่ามีชื่อใหญ่มีอำนาจใหญ่และมีคุณใหญ่ แต่ว่าของใหญ่ๆอย่างโดยมากคนมักท้อมักถอยที่มักเกรงขามว่าพวกกล้ากล้าทำ แต่อย่างไรใหญ่เดียวไปไปอะไรก็ได้ แต่บ่กล้าเฮ็ดใหญ่ ถ้าบ่กล้าเฮ็ดกล้าทำเสียมันได้รวด มันก็ยากอยู่คือกันมันบ่มีดี ถ้าเหตุบ่มีผลก็บ่มีให้เขาเรียนกัน เดี๋ยวนี้เขาต้องการคุณงามความดีอย่างที่ให้เกิดขึ้นในตัวของเขาของมัน ใครที่ผู้ใหญ่หน่อยก็จะบ่มีหรอกคือจะได้เงิน ไม่ได้หลายบดก็เลยก็ได้แต่บ่กล้าเฮ็ดใหญ่ บ่กล้าสร้างคุณงามความดีให้ใหญ่ แต่เยอะเยอะที่เยอะหลาย มันเป็นไปบ่ได้มันบ่แม่นฐานะมันเป็นอาฐานะกัน ถ้าจะได้ใหญ่จะได้ ของใหญ่ของมีคุณใหญ่ต้องเฮ็ดใหญ่ใหญ่เฮ็ดของใหญ่ เฮ็ดของที่มีประโยชน์ใหญ่ ผลมันจะค่อยสิใหญ่เข้าใจไหมครับ มันต้องเกิดจากการให้การทำมือในธรรมะคำสอนของพระเจ้าสอนไว้นี่ครับ งานงานของเฮานี่ก็เกิดจากของอยู่ด้วยกัน ยกเข้ามาหน่อยๆจังว่าเฮากินข้าวอยากกินให้มันหลายให้มันแน่นให้มันเป็นที่ก็ต้องกินมันหลายกินให้มันใหญ่ มันจะค่อยได้ไม่หลายคันเฮ็ดแค่หน่อยมันก็บ่ใหญ่ไปเลยหรอก ให้เทียบมาแต่งานทางนอกจังซี่ก็บ่อยากหรอก ดังนั้นการประพฤติปฏิบัติศีลธรรมก็ว่าอยากได้บุญหลาย การทำบุญทำทานก็อยากได้บุญหลาย ในเรื่องนี้ก็อยากได้หลายให้เฮ็ดให้ใหญ่มันจะพอได้หลาย เฮ็ดให้หลายมันจะพอได้หลาย ให้เฮาก็เดินขั้น เรื่องมูนี่มันเป็นหน้าที่ของไปของมันที่จะต้องพิจารณาเอา มองว่าเฮาสิอ่อนว่าเราจากผู้นั้นผู้นี้หรือว่ามีเทวดามีของผู้นั้นมาประสิทธิ์ประสาทพระยี่มีไถ่บ่มีเท่านั้นหรอก เป็นเรื่องของเฮ็ดเอาหมด นั่นเขาเจ้า มีเงินมีทองเกิดในขุมเงินของทองขุมทองก็ดีหรือถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เป็นแสนเป็นล้านนั้นก็ตามนั่นถือว่าเป็นบุญกุศลเก่าของคน คนจะค่อยได้ประสบ ได้จะค่อยได้จะค่อยมีดอก แล้วเฮามันสิได้ทำไรบ่ได้ทำไรเป็นหน้าที่ของเรามันสิน่าเอา แต่เป็นคนท่านดอกไว้เอาไว้นอก